ครับสวัสดีครับพบกับผมปลากัดมือใหม่กำแพงเพชรนะครับ วันนี้นะครับผมจะ มา บอกวิธีการเอาพ่อปลาออกนะครับว่าเอาพ่อปลาออกยังไงนะครับ หลังจากที่ผมปล่อยลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็จะเอาพ่อปลาออกแล้วนะครับเพราะว่าพ่อปลามันอยู่ก็ พ่อปลามันก็ไม่ได้ไปไล่เก็บไล่มาป้อนลูกมันทีละตัวหรอกนะครับก็เลยแบบว่า บางครั้งอาหารเรามีมั่งไม่มีมั่งนะครับเราก็ กลัวพ่อปลามันจะกินลูกนะครับก็เราก็จะเอาออกหลังจาก ให้มันเลี้ยงไว้ 3-4 วันนะครับ วิธีการเอาออกก็คือล้างมือให้สะอาดนะครับอย่าไปเอา กระชอนหรือไปเอาสวิงอะไรมาช้อนเอาพ่อปลานะครับเพราะว่า มันจะติดลูกปลามาด้วยเราล้างมือให้สะอาดแล้วก็ใช้มือนะครับ จับพ่อปลาออกเลยนะครับดูวิธีนะครับ นี่นะครับพ่อปลาก็ ว่ายอยู่นี่นะครับ แล้วก็เตรียมกระป๋อง มาสำหรับใส่นะครับ ทีนี้เราก็ใช้ มือเลยนะครับ อันนี้เป็นพ่อปลายักษ์นะครับ แล้วก็ใช้มือจับออกเลยนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บนี่เราก็ใส่นี่เลยทีนี้ก็ เหลือลูกมันนะครับก็ให้ลูกมัน อยู่ไปเดี๋ยวเราก็ ให้อาหารตามปกตินะครับ คอกที่สองนะครับ คอกที่สองเราก็จะเอาพ่อมันออกเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะตัก จับพ่อปลาออกเลยนะครับ เร็วมาก อันนี้เป็นพ่อปลาใหม่นะครับเป็นปลาคอกแรกที่ว่าผมเพาะได้นะครับ แล้วผมก็เอามา ผสมกับตัวเมียนะครับ โอ้โหตัวนี้จับยากมาก เรียบร้อยครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับเพราะว่า เอาพ่อปลาออกแล้ว ก็ทีนี้ก็เดี๋ยวเราคอย มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับพ่อปลาผมปลากัดยักษ์นะครับ สีแบบนี้เข้ากับแม่มัน เข้ากับตัวเมียที่สีเต็มนะครับมันก็จะออกมา สวยนะครับ นี่ สองคอกแล้วนะครับ ไปเอาคอกที่สามออกนะครับ ชุบ ชึบ เรียบร้อยครับ นี่แหละครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับเวลาเราเอาพ่อปลาออกเราก็ใช้มือนะครับล้วงลงไปเลยล้างมือให้สะอาดนะครับ อย่าให้มันติดคราบน้ำมันอย่าให้มันติด มือเรานะครับอย่าให้มันสกปรกนะครับเวลาไปควานลูกปลามันจะได้ ไม่ระคายเคืองนะครับ นี่นะครับพ่อปลาผมที่เอาออกมา มีสีเดียวนะครับ โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็ บอกวิธี การเอาพ่อปลาออกนะครับ น้องๆมือใหม่ที่ว่า ได้ลูกแล้วอะไรแล้วจะเอาพ่อปลาออกให้ใช้มือนะครับอย่าใช้ กระชอนหรืออะไรมาตักนะครับเพราะว่าลูกปลามันจะติดออกมา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ